เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่นะคะ วันนี้มีความคืบหน้าจากธกส.มาอัปเดตนะคะ เช็คธกส.สำหรับปี 2565 ว่า ทำอะไรอยู่ มีการอัปเดตหรือความเคลื่อนไหวอะไรบ้างในช่วงนี้ กรณีเงินประกันรายได้ข้าว สินเชื่อ และบัตรคนจนเราจะมาอัปเดตนะคะ มาตรวจสอบธกส. 2565 กันนะคะ ว่ามีมาตรการต่างๆ กรณีเงินประกันรายได้ข้าว สินเชื่อและบัตรคนจน การช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ว่าขณะนี้มีโครงการหรือมีมาตรการใดบ้าง ที่กำลังดำเนินการอยู่หรือกำลังจะดำเนินการนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรนะคะ รัฐบาลมักใช้กลไกของธกส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ไม่ว่าจะเป็นกรณีเงินประกันรายได้ข้าว ปล่อยสินเชื่อและสมัครบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 และการช่วยเหลือเกษตรกรหลากหลายด้านนะคะซึ่งล่าสุดนายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้เปิดเผยผลการดำเนินงานครึ่งปีบัญชี 2565 ธกส.ได้สนับสนุนสินเชื่อเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคชนบทในช่วงดังกล่าวไปแล้วจำนวน 368,745 ล้านบาทนะคะ ยอดสินเชื่อสะสมคงเหลือ 1,601,350 ล้านบาทเงินรับฝากจำนวน 1,770,078 ล้านบาท มีสินทรัพย์รวมจำนวนนะคะ 2,121,282 ล้านบาท หนี้สินรวม 1,974,906 ล้านบาทนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเกษตรกรและผู้ประกอบการทางการเกษตร จากภาระต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นทั้งค่าปุ๋ยพลังงานแรงงาน และข้อจำกัดในการขนส่งสินค้าเกษตรนะคะ ส่งผลกระทบต่อรายได้ของพี่น้องเกษตรกร ธกส.ได้จัดทำมาตรการในการเข้าไปดูแลแบบครบวงจรนะคะ 1. การตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในช่วงขาขึ้นออกไปให้ได้นานที่สุด ทั้งอัตราดอกเบี้ยลูกค้าสถาบันชั้นดี MLR นะคะ อัตราดอกเบี้ยลูกค้ารายใหญ่ชั้นดี MOR และอัตราดอกเบี้ยลูกค้ารายย่อยชั้นดีหรือ MRR เพื่อมิให้เป็นภาระต้นทุนกับลูกค้าในช่วงการฟื้นตัว 2. การจูงใจลูกค้าชำระหนี้ผ่านโครงการชำระดีมีคืน plus วงเงิน 3,000 ล้านบาทตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 65 3. การดูแลภาระหนี้สินเดิมเพื่อลดความกังวลใจในเรื่องหนี้นะคะผ่านการปรับปรุงโครงสร้างหนี้กำหนดชำระหนี้ใหม่ตามศักยภาพที่แท้จริงการไกล่เกลี่ยหนี้กรณีมีหนี้นอกระบบ และมาตรการจ่ายดอกตัดต้น กรณีลูกค้าส่งชำระหนี้ธนาคารจะแบ่งภาระการตัดชำระหนี้ตามสัดส่วนเงินต้นและดอกเบี้ยสำหรับลูกค้าที่มีหนี้เป็นภาระหนักควบคู่กับการพัฒนาเพื่อเพิ่มศักยภาพ ในการประกอบอาชีพ 4. การร่วมกับภาคีเครือข่ายภาครัฐเอกชนสถาบันการศึกษาในการศึกษาดูงานการฝึกปฏิบัติเพิ่มทักษะทั้งอาชีพเดิมอาชีพเสริมอาชีพใหม่การปรับเปลี่ยนการผลิตไปปลูกพืชที่มีมูลค่าสูง การลดต้นทุนการผลิตโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตการยกระดับมาตรฐานสินค้าเป็นต้นนะคะโดยคาดว่าจะช่วยลดภาระหนี้ครัวเรือนให้กับเกษตรกรและ NPL Loan ลดลงอยู่ที่7%ในช่วงสิ้นปีบัญชีนะคะ ไปต่อที่โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะคะ ธ.ก.ส.อำนวยความสะดวกในการเปิดจุดลงทะเบียนพื้นที่ธ.ก.ส.สาขาทั่วประเทศรวมถึงการแนะนำการลงทะเบียนทางออนไลน์กรณีผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัวซึ่งระยะเวลาการลงทะเบียนตั้งแต่ 5 กันยายนจนถึง 31 ตุลาคมมีประชาชนร่วมลงทะเบียนผ่านธ.ก.ส.ทั้งสิ้นนะคะ 4.6 ล้านรายจากผู้ลงทะเบียนทั้งหมดประมาณ 22 ล้านราย ไปต่อที่ช่วยหนี้สินครัวเรือนนะคะโดยการร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการลดภาระและแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจและโควิด -19 พร้อมกระตุ้นการรับรู้ผ่านการจัดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนนะคะซึ่งจะจัดไปยังจังหวัดต่างๆ 5 ครั้ง เริ่มต้นที่กรุงเทพระหว่างวันที่ 4-6 พฤศจิกายนนี้นะคะ ขอนแก่น 18-20 พฤศจิกายนเชียงใหม่ 16-18 ธันวาคมชลบุรี 20-22 มกราคม 2566 และหาดใหญ่นะคะ จังหวัดสงขลา 27-29 มกราคม 2566 ซึ่งในงานดังกล่าวนะคะ ธ.ก.ส.พร้อมการเติมสินเชื่อที่สอดคล้องกับความต้องการในอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขที่ผ่อนปรนนะคะมาถึงเงินประกันรายได้ข้าวนะคะการจ่ายเงินตามโครงการประกันรายได้ในพืชเศรษฐกิจคือข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลังยางพาราและปาล์มน้ำมันและโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 64/65 รวมจำนวนเงิน 12,667 ล้านบาท และมีเกษตรกรได้รับผลประโยชน์กว่า 4.68 ล้านครัวเรือนนะคะ มาดูทางด้านสินเชื่อนะคะ มาตรการดูแลภาระหนี้สินต่างๆ เข้าไปดูแล ควบคู่ไปกับมาตรการเสริมสภาพคล่อง และฟื้นฟูลูกค้าผ่านโครงการสินเชื่อ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และค่าใช้จ่ายจำเป็นฉุกเฉิน เช่น ค่าอุปโภคและบริโภคที่จำเป็น อัตราดอกเบี้ย 0% 6 เดือนแรกนะคะ โดยในเดือนที่ 7 คิดอัตราดอกเบี้ย MRR วงเงินรายละไม่เกิน 50,000 บาท โครงการสินเชื่อ ฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อนำไปใช้สร้างหรือซ่อมแซมที่อยู่อาศัย โรงเรือนการเกษตร เครื่องมือเครื่องจักรกลการเกษตร ค่าใช้จ่ายในการทำการเกษตรรอบใหม่รวมถึงการฟื้นฟูการผลิตที่ได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาติหรือภัยพิบัติ เพื่อลดปัญหาการก่อหนี้นอกระบบ รายละไม่เกิน 500,000 บาท อัตราดอกเบี้ย MRR 2 นะคะ วงเงินรวม 20,000 ล้านบาท อัปเดตล่าสุดนะคะ เช็คธกส.ปี 2565 ว่ากำลังดำเนินการมาตรการอะไรอยู่กรณีเงินประกันรายได้ข้าว สินเชื่อ และบัตรคนจนนะคะ